สวัสดีครับ EP นี้เรามาคุยเรื่อง 8 วิธีพูดอย่างมั่นใจแล้วก็ทรงพลังนะครับ เสียงของคุณมีพลังมากกว่าที่คุณคิดนะครับ มันสามารถที่จะเปลี่ยนความคิดของคน เปลี่ยนทิศทางชีวิต แล้วก็สร้างแรงกระเพื่อมในใจของคนฟังได้ ถ้าคุณพูดด้วยความมั่นใจ และทุกถ้อยคำมีพลังที่ผ่านการกลั่นจากจิตใจจริงๆ คุณก็ไม่จำเป็นต้องพูดเยอะ แต่ว่าทุกคำต้องมีความหมาย ไม่ต้องตะโกนหรือว่าเสียงดังเพื่อให้คนสนใจหันมาฟัง แต่ว่าพูดด้วยความจริงใจที่สื่อถึงจิตใจของคนนะครับ EP นี้จะคุยเรื่อง 8 วิธีพูดอย่างมั่นใจและก็ทรงพลังที่จะเปลี่ยนคุณจากคนที่พูดแบบธรรมดาธรรมดา ให้กลายเป็นคนที่พูดแล้วคนอื่นรู้สึกตามไปด้วยนะครับ 1. พูดให้น้อยแต่ให้ทุกคำมีพลัง ทุกวันนี้มีช่องทางที่เสียงมากมายจะดังขึ้นพร้อมๆกันนะครับ คนที่พูดน้อยแต่ว่าทุกคำหนักแน่นกลับเป็นคนที่น่าฟังและก็มีคนสนใจอยากจะฟังมากที่สุด เหมือนนักดาบที่ไม่เหวี่ยงดาบไปมั่วนะครับ แต่ว่ารอจังหวะที่จะฟันอย่างแม่นยำคนที่ฝึกพูดให้น้อยลงแต่ว่าฝึกคิดให้มากขึ้นก่อนที่จะพูดนั้น จะทำให้คำพูดของเขามีน้ำหนัก เพราะว่ามันไม่ใช่แค่เสียงพูดที่เขาพูดออกมาเพื่อให้คนอื่นได้ยินเท่านั้น แต่ว่ามันเป็นเจตนาเป็นความจริงใจและเป็นความคิดที่ผ่านการกลั่นกรองมาแล้วนะครับ เวลาที่เราเลือกที่จะพูดเฉพาะสิ่งที่มันจำเป็น สมองของคนฟังนั้นจะรับรู้แล้วก็ตั้งใจฟังมากขึ้น เพราะว่าเขารู้ว่าถ้าคนนี้พูดก็แปลว่ามันสำคัญ ลองสังเกตดูว่าคนที่มีบารมีหรือว่าผู้นำที่เก่งกาจที่เป็นที่ยอมรับส่วนใหญ่จะไม่พูดพร่ำเพรื่อ แต่เมื่อเขาเปิดปากทุกคนก็จะหยุดฟังทันที เพราะว่าพวกเขาผ่านการฝึกฝนในการพูดให้น้อย แต่ว่าให้มีคุณภาพ ไม่ใช่แค่เวทีใหญ่อย่างเดียวนะครับ แม้แต่ในการประชุมหรือว่าคุยกันในครอบครัว การพูดให้น้อยลงแต่มีสาระ จะทำให้คนฟังรู้สึกว่าเราเป็นคนที่คิดก่อนพูด แล้วก็ไม่เสียเวลาเปล่า พลังของความเงียบและคำพูดที่เราเลือกมาแล้วจะเปลี่ยนภาพลักษณ์ของคุณได้ทันทีนะครับ 2. พูดแต่สิ่งที่มีเหตุผลและก็ยืนอยู่บนความจริง ความมั่นใจที่แท้จริงไม่ได้มาจากการพูดเก่งพูดคล่อง แต่ว่ามาจากการพูดในสิ่งที่คุณเชื่อมั่นจากความรู้สึก ว่าสิ่งนั้นถูกต้องและก็มีเหตุผล ไม่ว่าจะเป็นการพูดกับเพื่อน หรือว่าพูดนำเสนอในที่ประชุม เมื่อคุณพูดโดยอิงจากข้อเท็จจริง จากความรู้หรือว่าจากประสบการณ์ มันก็จะส่งผ่านความมั่นคง มั่นใจที่อยู่ข้างในของคุณออกมาให้คนอื่นได้รับรู้ เสียงผู้ที่โกหกแม้จะไพเราะแค่ไหน มันก็จะสร้างความรู้สึกประทับใจไว้ในใจของคนฟังได้ไม่นาน เพราะว่าคนเราจะรู้สึกได้นะครับ ถ้าคำพูดนั้นกลวงหรือว่าถูกปั้นแต่งขึ้นมา แต่เมื่อคุณพูดด้วยข้อมูลที่หนักแน่น เข้าใจในสิ่งที่คุณพูด และมีความสัตย์จริงที่ไม่หวั่นไหว คนฟังก็จะสัมผัสได้ทันทีว่านี่คือเสียงของคนที่ไว้ใจได้ และแม้ในสถานการณ์ที่คุณอาจจะยังไม่รู้ทั้งหมด การยืนอยู่บนความจริง อย่างเช่นการบอกว่า ตอนนี้ผมยังไม่รู้ แต่ว่าผมจะหาคำตอบมาให้ มันก็ยังดีกว่าการเสแสร้งแกล้งทำเป็นรู้ เพราะว่าความจริงที่คุณยอมรับย่อมจะสร้างความเคารพมากกว่าคำพูดที่หลอกแม้กระทั่งตัวเองนะครับ 3. มองตาคนฟังเพื่อเชื่อมต่อกับใจของเขา สายตาคือหน้าต่างของหัวใจและก็เป็นสะพานสำคัญระหว่างคุณกับคนที่กำลังฟังคุณอยู่นะครับ ไม่มีเทคนิคใดในการพูดจะทรงพลังไปกว่าการกล้าสบตาและก็เชื่อมโยงกับคนที่อยู่ตรงหน้าคุณอย่างแท้จริง เวลาคุณมองตาใครสักคนในขณะที่คุณพูด มันมักจะเกิดแรงเชื่อมโยงที่ไม่ใช่แค่ระดับภาษากาย แต่ว่ามันเป็นระดับพลังงานและความรู้สึกมาจากข้างในนะครับ การมองตาจะทำให้คำพูดของคุณดูน่าเชื่อถือกว่าการหลบตา มันสื่อว่าคุณกล้ารับผิดชอบในสิ่งที่คุณพูด และคุณกำลังพูดกับมนุษย์ ไม่ใช่แค่เปล่งเสียงออกมาแบบลอยๆนะครับ ลองนึกถึงเวลาที่คุณฟังใครสักคนที่พูดเก่งมาก แต่ว่าสายตาของเขาไม่เคยมองมาที่คุณเลย กับอีกคนหนึ่งที่อาจจะพูดไม่ค่อยเก่งนัก แต่ว่าพวกเขามองคุณอย่างตั้งใจ คุณจะรู้สึกใกล้ชิดกับใครมากกว่ากัน เพราะว่าสุดท้ายแล้วมนุษย์เราไม่ได้ต้องการแค่ข้อมูล แต่ว่าต้องการความรู้สึกว่าฉันถูกมองเห็น ฉันถูกเข้าใจ และฉันมีความหมาย และสิ่งนั้นเริ่มจากสายตาของคุณครับ 4. แต่งกายให้ดูดีเพื่อสะท้อนความมั่นใจ มันไม่ใช่เรื่องของสไตล์ การแต่งกายไม่ใช่เรื่องของแฟชั่นเพียงอย่างเดียว แต่ว่ามันคือภาษาเงียบที่สะท้อนว่าคุณมองตัวเองอย่างไร ลองคิดดูว่าเวลาคุณใส่เสื้อผ้าที่ดูดีเข้ากับบุคลิกของคุณ แล้วก็เหมาะกับสถานการณ์ คุณจะรู้สึกมั่นใจขึ้นมาอย่างไม่ต้องพูดอะไรเลย นั่นแหละคือพลังของการแต่งกาย การแต่งตัวให้ดูดีไม่ได้หมายถึงการต้องใส่ของแพงหรือว่าใช้เครื่องประดับที่หรูหรา แต่ว่ามันคือหมายถึงการใส่ใจตัวเอง และเคารพคนฟังมากพอที่จะเตรียมตัวให้ดูดี การแต่งตัวจึงกลายเป็นภาษากายชุดแรกที่คนจะประเมินคุณก่อนที่คุณจะเอ่ยคำแรกออกมาด้วยซ้ำนะครับ การแต่งตัวอย่างมืออาชีพคือการสื่อสารแบบไม่ต้องพูดว่าผมพร้อม ผมให้เกียรติสถานที่แห่งนี้ และผมให้เกียรติตัวเอง นี่คือ mindset ที่คนที่พูดได้ทรงพลังแทบทุกคนจะใช้นะครับ ตั้งแต่นักพูด TED Talk ไปจนถึงผู้นำระดับโลก หรือแม้แต่ Steve Jobs ที่เขาเลือกใส่เสื้อคอเต่าสีดำเสมอ ก็ไม่ใช่เพราะว่าเขาขี้เกียจแต่งตัว แต่เพราะว่าเขาตั้งใจสร้างภาพลักษณ์แบบนั้นให้กลายเป็นเหมือนลายเซ็นของเขา เพราะว่าความมั่นใจเริ่มจากการที่คุณรู้สึกดีกับตัวเอง แล้วก็เสื้อผ้าก็เป็นเครื่องมือที่ช่วยให้คุณเข้าถึงความรู้สึกนั้นได้โดยตรง ไม่ใช่เพื่อให้ใครชมว่าสวยหรือว่าเท่ แต่ว่าเพื่อให้ตัวคุณนั้นรู้สึกว่าคุณมีพลังเพียงพอที่จะเปล่งเสียงของคุณออกไปอย่างเต็มที่ คุณผู้ฟังที่ฟัง EP นี้อยู่แล้วก็อยากจะขอบทความที่ใช้ทำสคริปต์ของ EP นี้ไปอ่านเพื่อช่วยให้เข้าใจลึกซึ้งมากกว่าการฟังเพียงอย่างเดียว ก็สามารถที่จะขอไฟล์ PDF เนื้อหาของ EP ที่คุณกำลังฟังอยู่นี้ไปอ่านได้ฟรีนะครับ โดยดูวิธีการขอไฟล์ได้จากคำอธิบายคลิปด้านล่างเลยนะครับ และท่านใดอยากที่จะให้กำลังใจช่องนี้แต่ว่ายังไม่ได้กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนก็สามารถกดได้เลยตอนนี้นะครับ 5. เปลี่ยนความคิดจากฉันไม่รู้มาเป็นฉันเรียนรู้ได้ หลายคนหยุดพูดหยุดแสดงความคิดเห็นหยุดลงมือทำเพียงเพราะว่าเขาคิดว่าฉันไม่รู้เรื่องนี้ แต่ว่าคนที่พูดอย่างมั่นใจไม่ใช่คนที่รู้ทุกอย่าง แต่ว่าคือคนที่กล้าบอกตัวเองว่าฉันสามารถเรียนรู้ได้ทุกอย่าง mindset แบบนี้เปลี่ยนชีวิตคนมานับไม่ถ้วน จากเด็กยากจนกลายเป็น CEO จากพนักงานธรรมดากลายเป็นผู้เชี่ยวชาญ เพราะว่าพวกเขาไม่ได้ถูกหยุดด้วยคำว่าไม่รู้ แต่ว่าใช้มันเป็นจุดเริ่มต้นของการลงมือหาความรู้ เราลองจินตนาการว่าถ้าโทมัส เอดิสันหยุดที่คำว่าไม่รู้ว่าจะสร้างหลอดไฟยังไง โลกเราก็คงมืดไปอีกนาน เวลาที่เราบอกว่าไม่รู้ในแบบที่เหมือนกับการปิดประตู ก็คือเราทำลายศักยภาพของตัวเองไปแล้วล่วงหน้านะครับ แต่ถ้าเราบอกว่าตอนนี้ยังไม่รู้ แต่ว่าฉันกำลังจะรู้ ประตูแห่งความเป็นไปได้ก็จะเปิดออกทันที ความมั่นใจที่แท้จริงไม่ได้มาจากความรู้ทั้งหมด แต่ว่ามาจากความกล้าที่จะเรียนรู้เสมอ ขอให้จำไว้ว่าคนที่พูดได้อย่างมีพลัง ไม่จำเป็นต้องพูดเก่ง หรือว่ารู้เยอะ แต่ว่าพวกเขาเชื่อว่าตัวเองจะเข้าใจและเรียนรู้มันได้ นั่นแหละคือพลังภายในที่ไม่มีใครมาพรากไปจากคุณได้ 6. ยืนหยัดในสิ่งที่เชื่อโดยไม่ลดคุณค่าของตัวเอง คนที่มีพลังในการพูดมักจะเป็นคนที่มีแกนกลางในตัวเองชัดเจน พวกเขาไม่จำเป็นต้องชนะในการโต้เถียงทุกครั้ง แต่จะไม่ยอมเสียตัวตนเพื่อให้ใครชอบ พลังที่แท้จริงของการพูดจึงไม่ใช่แค่คำพูด แต่มันมาจากจุดยืนที่แน่วแน่ไม่โอนเอ็นไปตามลม ในยุคที่มีคนมากมายพร้อมจะเปลี่ยนความคิดของตัวเองเพียงเพื่อให้คนอื่นพอใจ การมีจุดยืนคือการเป็นคนหายาก ยิ่งเป็นคนที่พูดในที่สาธารณะ ยิ่งต้องเผชิญกับแรงกดดันจากความเห็นรอบตัว แต่ว่าถ้าคุณยืนหยัดในความเชื่อ โดยไม่หลงไปตามคำชมหรือว่าหวั่นไหวไปกับคำติ คนก็จะสัมผัสได้ว่าคนนี้พูดจากความจริงใจไม่ใช่แค่สร้างภาพ แน่นอนว่าไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องดื้อดึงไม่ฟังใคร แต่ว่ามันคือการรู้ว่าอะไรคือสิ่งที่ไม่ควรแลก ไม่ควรลด ไม่ควรเสียไป แม้ต้องเผชิญกับแรงปะทะ เพราะว่าคุณค่าของเสียงเราอยู่ที่เราเป็นใคร ไม่ใช่อยู่ที่เราพูดอะไร ทุกครั้งที่คุณกล้าพูดในสิ่งที่คุณเชื่อ แม้คนรอบข้างจะไม่เห็นด้วยทั้งหมดก็ตาม แต่ว่าคนจะเริ่มเคารพคุณ ไม่ใช่เพราะว่าคุณพูดถูกทุกเรื่อง แต่ว่าเป็นเพราะคุณซื่อสัตย์กับตัวเอง และนั่นแหละคือสิ่งที่ยืนยาวกว่าเสียงปรบมือใดๆ 7. หยุดอ้าง หยุดโกหก ยอมรับความจริง หนึ่งในพลังที่สำคัญที่สุดของการพูดก็คือความกล้าหาญที่จะพูดความจริง แม้ว่าบางครั้งความจริงนั้นจะทำให้คุณดูไม่สมบูรณ์แบบก็ตาม คนที่พูดแล้วมีอิทธิพลต่อจิตใจของคนอื่นนั้น ไม่ใช่คนที่พูดเก่งเสมอไป แต่คือคนที่ไม่หลอกตัวเอง เมื่อใดก็ตามที่คุณอ้างนั่นอ้างนี่ โทษสถานการณ์ โทษคนอื่น หรือแม้แต่หลอกว่าตัวเองโอเค ทั้งๆที่ข้างในของคุณยังสับสน เสียงของคุณก็จะอ่อนแรงลงทันที เพราะว่ามันขาดความจริงใจ ความมั่นใจจึงไม่สามารถเกิดขึ้นได้จากการพูดแบบนั้น pain point หรือว่าจุดเจ็บปวดที่คนจำนวนมากเจอก็คือ เขาอยากมั่นใจ อยากมีพลังในการพูด แต่ว่ากลับติดอยู่กับนิสัย หาทางออกให้ตัวเองด้วยข้อแก้ตัวมากกว่าการหาทางเปลี่ยนแปลง ความมั่นใจที่แท้จริงไม่ได้เกิดจากการเล่าเรื่องเก่ง แต่มาจากการเผชิญหน้ากับความจริงได้โดยที่ไม่หลีกหนี ถ้าวันนี้คุณยังไม่เก่งพอ จงพูดความจริงกับตัวเอง และตั้งใจฝึก ไม่ต้องอ้างว่าไม่มีเวลาหรือไม่มีพรสวรรค์ เพราะว่าทุกคนที่เก่งเรื่องการพูดล้วนแต่เคยผ่านจุดที่พูดไม่รู้เรื่องมาก่อนทั้งนั้น การยอมรับความจริงนั้นอาจจะเจ็บหน่อย แต่ว่ามันจะปลดปล่อยคุณจากภาพลวงตา และจะพาคุณไปถึงจุดที่เสียงของคุณนั้นทรงพลังอย่างแท้จริง 8. ยอมรับเมื่อไม่รู้และนั่นคือความกล้าที่แท้จริง หนึ่งในสิ่งที่ทรงพลังที่สุดที่คุณสามารถจะพูดได้ก็คือคำว่าผมไม่รู้หรือว่าฉันไม่รู้ เพราะว่านั่นเป็นคำที่แสดงถึงความกล้า ความซื่อสัตย์และความเปิดใจกว้าง การยอมรับว่าเรายังไม่รู้มันไม่ใช่การลดคุณค่า แต่เป็นการประกาศว่าฉันยังเติบโตได้อีก คนที่พูดด้วยความมั่นใจมักจะไม่ได้มาจากความพยายามที่จะรู้ทุกเรื่อง แต่มาจากการรู้ว่าเมื่อไหร่ควรยอมรับว่าไม่รู้ และเมื่อไหร่ควรฟังคนอื่น นี่คือสิ่งที่ทำให้เสียงของพวกเขาเต็มไปด้วยความเคารพและความไว้วางใจจากคนฟัง ในโลกที่คนมากมายพยายามที่จะสร้างภาพว่าตัวเองรู้ทุกเรื่อง การที่คุณกล้าบอกว่าขอผมหาข้อมูลก่อนนะครับ กลายเป็นสิ่งที่ตรงกันข้ามกับกระแสที่คนอื่นชอบทำและทำให้คุณแตกต่าง เพราะว่าคุณไม่ได้ขายภาพลักษณ์แต่ว่าคุณกำลังพูดด้วยหัวใจที่กล้าเปิดเผย การพูดว่าไม่รู้อาจจะดูเหมือนจุดอ่อนในตอนแรก แต่ว่าความจริงแล้วมันคือพลังแห่งการเติบโต และเมื่อคุณเดินผ่านจุดนั้นไปแล้ว ความมั่นใจของคุณก็จะไม่ใช่ความมั่นใจแบบปลอมๆที่ต้องสร้างหรือว่าเสแสร้งแกล้งทำแต่ว่าเป็นความมั่นใจที่มาจากการรู้ว่าคุณไม่จำเป็นต้องรู้ทุกอย่าง เพื่อที่จะเป็นคนที่ทรงพลังได้นะครับ นั่นคือทั้งหมดนะครับ ถ้าเนื้อหาในคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมช่วยให้กำลังใจช่องนี้ด้วยการกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน และสำหรับท่านที่ชื่นชอบการพัฒนาตัวเองด้วยการอ่าน ผมขอแนะนำหนังสือแปลเล่มหนึ่งที่แปลและเรียบเรียงโดยผมเองสุระนวลประดิษฐ์แอดมินผู้จัดทำช่อง Unlimited Mindset จิตไม่จำกัดช่องนี้นะครับ เมื่อประมาณสัก10กว่าปีก่อนนะครับผมเคยอ่านหนังสืออยู่เล่มหนึ่งเป็นหนังสือเล่มเล็กๆบางๆที่มีอยู่ไม่ถึง100หน้านะครับแต่ว่าพออ่านไปได้ไม่กี่หน้าผมก็รู้ในตอนนั้นเลยว่านี่ไม่ใช่หนังสือธรรมดาพลังที่อยู่ในหนังสือเล่มนี้จะตรงกันข้ามกับขนาดของมันอย่างสิ้นเชิง มันคือคู่มือการควบคุมชีวิตด้วยพลังความคิดของตัวเราเองหนังสือเล่มนั้นชื่อ As a Man Thinketh เขียนโดยเจมส์ อัลเลนผู้ที่เชื่อว่าความคิดคือจุดเริ่มต้นของทุกโชคชะตาของคนเรานะครับหนังสือเล่มนี้จะตีพิมพ์ครั้งแรกในปีคริสตศักราช 1902 หรือว่า 120 ปีมาแล้วนะครับแต่ว่าเนื้อหาเป็นอมตะใช้ได้ทุกยุคทุกสมัยอย่างน่าอัศจรรย์ หนังสือเล่มนี้ผ่านการแปลเป็นภาษาต่างๆมามากมายหลายสิบภาษามียอดจำหน่ายรวมกันทั่วโลกเฉพาะฉบับพิมพ์เล่มกระดาษมากกว่า 40 ล้านเล่มด้วยกันนะครับและตอนนี้ผมก็ได้ถ่ายทอดหนังสือเล่มนี้มาเป็นภาษาไทยในชื่อมนุษย์สั่งการจักรวาลทำตาม เดิมทีผมตั้งใจที่จะแปลหนังสือเล่มเล็กๆนี้เอาไว้เป็นของสมนาคุณแถมให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆผู้ติดตามช่องที่ได้สมัครเป็นสมาชิกอ่านบทความสคริปต์ Ebook เป็นรายปีนะครับเพื่อที่จะให้ได้อ่านหนังสือที่ผมคิดว่าอ่านง่ายที่สุดและดีที่สุดเล่มหนึ่งเท่าที่เคยได้อ่านมาแต่ว่าบางท่านก็ยังไม่ต้องการที่จะสมัครเป็นสมาชิกรายปีอยากได้แต่แค่หนังสือเท่านั้นก็เลยมาเปิดให้เป็นเจ้าของได้ในช่องทางต่างๆกันครับ As a Man Thinketh คือหนังสือที่เปลี่ยนชีวิตผู้คนนับล้านทั่วโลก ความคิดคือเมล็ดพันธุ์ชีวิตคือผลลัพธ์ หนังสือเล่มนี้จะบอกคุณว่าชีวิตที่คุณมีอยู่ในตอนนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่เป็นผลโดยตรงจากความคิดที่อยู่ในหัวของคุณ ทุกความสำเร็จทุกความล้มเหลวเริ่มต้นจากสิ่งที่คุณเชื่อและคิดซ้ำๆกันทุกวัน ถ้าคุณอยากเปลี่ยนชีวิตเริ่มต้นได้เลยที่ความคิดของคุณ หนังสือเล่มนี้ไม่ใช่แค่ให้คุณอ่านแต่ว่ามันจะปลุกให้คุณตื่น มนุษย์สั่งการจักรวาลทำตามเล่มนี้สำหรับคนที่ไม่ยอมปล่อยให้ชีวิตอยู่ภายใต้โชคชะตากำหนด แต่เลือกที่จะกำหนดชะตาด้วยมือของตัวเองนะครับ ผมจะขอนำเอาบางข้อความจากหนังสือมาอ่านให้ฟังเป็นตัวอย่างสั้นๆนะครับ จากหน้า 10 มนุษย์เป็นคนที่มีอำนาจควบคุมเสมอ แม้จะอยู่ในฐานะหรือว่าในสภาพที่อ่อนแอที่สุด และดูเหมือนต่ำต้อยน้อยค่ามากที่สุดก็ตาม แต่ข่าวร้ายก็คือมนุษย์ส่วนใหญ่ไม่รู้ตัวว่าพวกเขามีอำนาจในการควบคุมมากกว่าที่เขาคิด เขาเป็นเหมือนผู้ปกครองที่โง่เขลาผู้ไม่รู้ถึงพลังอำนาจของตัวเอง แล้วไปจัดการกับคนใต้ปกครองของเขาในวิธีที่ผิดด้วยความไม่รู้นี้ แต่เมื่อใดก็ตามที่เขาเริ่มฉุกคิดถึงอำนาจและพลังของเขาที่เขามีอยู่ แล้วคิดอย่างรอบคอบถึงวิธีการที่เขาจะเอามันมาใช้ควบคุมความคิดของตัวเอง ชีวิตของเขาก็จะเริ่มมีทิศทางที่ถูกต้อง เขาจะกลายเป็นผู้นำที่เก่งกาจใช้พลังที่มีอยู่อย่างชาญฉลาด และกำหนดความคิดของเขาไปสู่ผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ได้อย่างน่าอัศจรรย์ และอีกตอนหนึ่งนะครับจากหน้าที่ 18 ผู้คนจะไม่ได้รับสิ่งที่พวกเขาอยากได้แค่เพียงบอกว่าพวกเขาต้องการสิ่งนั้น และแค่เพียงอธิษฐานขอมันอย่างผิวเผิน แต่พวกเขาได้รับสิ่งที่ตัวเขาเป็นสิ่งนั้นจากระดับจิตวิญญาณ และพวกเขาเชื่ออย่างสุดหัวใจว่าตัวเองสมควรจะได้รับอย่างแท้จริง คนที่มีจิตวิญญาณแห่งความร่ำรวยจะร่ำรวย คนที่มีจิตวิญญาณเป็นยาจกจะเป็นยาจก แม้ทั้งสองคนจะต้องการความร่ำรวยเหมือนกัน และจากหน้าที่ 28 เมื่อคุณตัดสินใจที่จะควบคุมชีวิตของคุณด้วยความมั่นใจ แม้แต่สถานการณ์ที่ยากและท้าทายที่สุด ก็จะเปลี่ยนมาสอดคล้องกับความปรารถนาของคุณในที่สุด เมื่อจิตวิญญาณที่แน่วแน่ได้ยืนหยัดและสั่งการ แม้แต่เทพเจ้าก็พร้อมที่จะทำตาม หนังสือเล่มนี้ราคา 129 บาทนะครับ รวมค่าส่งทั่วประเทศ และก็ทุกเล่มจะแถมฟรีฉบับ Ebook ให้ด้วยนะครับ สามารถสั่งซื้อหนังสือเล่มนี้ได้ 2 วิธีนะครับ ถ้าจะสั่งทาง Line Official ก็สามารถที่จะสแกนหรือว่าแอดไลน์ได้ที่ @unlimitedmindset ที่เห็นอยู่นี้นะครับ แล้วก็สอบถามได้เลยนะครับ หรือว่าท่านใดสะดวกที่จะซื้อทาง Shopee ผมก็จะใส่ลิงก์เอาไว้ในคำอธิบายคลิปด้านล่างนะครับ สามารถที่จะคลิกเข้าไปซื้อได้ทันทีนะครับ ส่วนท่านใดที่อยากจะรู้รายละเอียดเพิ่มเติม ผมก็จะใส่ลิงก์อธิบายรายละเอียดหนังสือเอาไว้ในคำอธิบายคลิปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ